สวัสดีครับ วันนี้ก็มีอุปกรณ์มาแนะนำนะ อันนี้ก็ทำไว้เล่นเองนะครับ นี่ครับ เป็น ตัว เซนเซอร์ DHT 11 นะครับ แล้วก็มีตัวเซนเซอร์วัดค่าฝุ่น PM ด้วยนะครับ ชื่อ PMS เท่าไหร่เนี่ยผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ตัวนี้จะใช้ ESP 826 นะครับ WeMOS อยู่ข้างในนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ต่อ ทำอุปกรณ์เท่าที่หาได้นะครับ ใกล้ๆมือนะครับ แล้วก็มาประกอบกันนะครับ เป็นรูปทรงอันนี้ แล้วก็ไว้วางนะครับ ไว้วางแล้วก็จ่ายไฟก็จะรู้อุณหภูมินะว่าตอนนี้มีอุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วก็ค่าฝุ่นในบริเวณที่ตัวเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับได้นะครับ ก็ทำแบบง่ายๆครับ สนุกสนุกทำแล้วก็ ถ้าเกิด เขียนโค้ดเพิ่มเติมก็ส่งข้อมูลทั้งค่าฝุ่นและอุณหภูมิความชื้นขึ้นอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับ เพราะตัวนี้เป็นESP 826 นะครับ ตัวข้างใน แล้วก็เนี่ยครับทำประมาณนี้ อันนี้ก็แผ่นพาร์ทบูดนะครับ ที่เหลือๆก็มาทำนะครับ ประกอบ เล่น โอเค เดี๋ยวเรามา เปิดสวิตช์นะครับ ก็ต่อ USB ใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ นะก็บอกอุณหภูมิความชื้นแล้วก็ค่าฝุ่น PM นะครับ ลักษณะประมาณนี้ ตอนนี้ภายในห้องนะครับ ก็มีอุณหภูมิประมาณ 33 องศานะครับ แล้วก็ความชื้นก็อย่างที่เห็นนะครับ 85 ค่าฝุ่น PM 2.5 อยู่ที่ประมาณ 6 นะครับตัวเซ็นเซอร์ก็จะหมุนนะครับ ไม่แน่จะมองเห็นข้างในหรือเปล่ากำลังหมุนรับค่าฝุ่นมาอยู่นะครับ แล้วก็ตรวจสอบ นะครับ เรามีความรู้ทางด้านไมโครคอนโทรลเลอร์ใช่ไหมเราก็สามารถมาประยุกต์ ใช้งานนะถ้าเราซื้อเป็นอุปกรณ์สำเร็จรูปมาเนี่ย มันก็จะ fix ใช่ไหมครับทำงานเฉพาะด้านนั้นโดยตรงเลยแต่พอเรามีความรู้ทางด้านนี้นะครับ เราก็ซื้อเซ็นเซอร์มาประกอบนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ได้ทดลองนะครับ สนุกสนาน แล้วก็ได้อุปกรณ์มาใช้งานแถมว่า ตัวนี้นะครับเราก็ไป mix หรือไปทำงานร่วมกับอุปกรณ์อื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่น ตอนนี้เห็นไหมครับเราจะรู้อุณหภูมิความชื้นแล้วก็ค่าฝุ่นใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะ เอาไปเชื่อมต่อกับ MP3 ก็ได้นะครับ แล้วก็ให้บอกเป็นอุณหภูมิความชื้นมาเลย แล้วก็บอกค่าฝุ่นมานะครับ อย่างเช่นเราจะมีคำว่า T ใช่ไหมครับ temperature อย่างเงี้ย แล้วเราก็มีตัวเลขไว้ มันก็จะส่งเสียงได้ว่า temperature 33.3 อย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ PM หรืออุณหภูมิเราก็ให้ส่งเป็นเสียงบอกได้เลยนะครับ เราก็จะมีสวิตช์เพิ่มเติมนะครับ มากดตรงนี้ก็ได้ต่อสวิตช์เพิ่มเติมกดว่าให้บอก ทุกๆเท่าไหร่ก็ได้นะ เพราะว่าเราเขียนโค้ดเองทั้งหมดเราสามารถที่จะ นำอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยมารวมกันได้หมดเลยนะตามความต้องการของเรา นะครับ โดยที่เราใส่ความรู้พื้นฐานด้านการเขียนโปรแกรมควบคุมไมโครคอนโทรลเลอร์นี่แหละครับ ก็สามารถทำได้ การใช้เซนเซอร์ 2 ตัวนี้นะเราก็มีคอร์สสอนนะครับ อยู่ในคอร์สเกี่ยวกับการตรวจสอบสภาพอากาศนะครับ ด้วย IoT นะครับ ตัวนั้นก็ใช้บอร์ด ESP32 หรือไงนี่นะครับ ในการอ่านค่าอุณหภูมิความชื้นแล้วก็ค่าฝุ่นอะไรพวกนี้ครับ มาแสดงได้เหมือนกัน นะครับลักษณะคล้ายๆอันนี้เลยนะครับ อันนี้ก็มีตัวนี้นะครับเนี่ยครับเราก็เพียงแต่นะครับเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า เราก็ต่อตัว Serial MP3 เนี่ยครับ แล้วเราก็ไปเอา MP3 ที่เป็นเสียงตัวเลขนะครับ ซึ่งในเว็บไซต์เขามีแจกให้นะครับเลข 1 2 3 4 5 ถึง 100เลยเนี่ยครับ แล้วเราก็มาเชื่อมต่อนะครับกับบอร์ดตัวนี้ นะครับเนี่ยเราก็หาพื้นที่นะครับ เสียบ SD card กับเสียง MP3 นะครับแล้วก็ต่อลำโพงออกมา พอได้ตัวเลขนี้เราก็เอาตัวเลขเนี่ย ไปดึงไฟล์ MP3 ที่เราต้องการอ่านตัวเลขครับขึ้นมาได้เลย เราก็สามารถที่จะบอกค่าอุณหภูมิความชื้นในรูปแบบของตัวเลขได้เลย นะครับโดยที่เราไม่ต้องดูนะครับทุกๆเวลาที่เราต้องการที่เราบอกให้บอกทุกๆครึ่งชั่วโมงแล้วพอถึงครึ่งชั่วโมงก็จะบอกอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ เราก็มาประยุกต์ใช้งานร่วมกันได้ นะครับโอเคครับนี่ก็เอาทำมาเล่นเหมือนกันอันนี้ก็ MP3 เปิดเพลงฟังได้กดสวิตช์2ตัวนี้ เปิดปิดนะครับเปิดปิด นะครับพื้นที่สวิตช์น้อยหน่อยก็มีสายไฟนะมาแตะตรงนี้ให้ ก่อนหน้าย้อนหลังก่อนหน้าย้อนหลังอะไรพวกนี้ครับได้หมด ก็ใช้ความรู้พื้นฐานนะครับที่ทางด้านไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับที่เรามีจากนั้นเราก็สามารถที่จะเรียนรู้หาข้อมูลเพิ่มเติมได้แล้ว สิ่งสำคัญคือเรื่องของความรู้พื้นฐานนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ วันนี้ก็เอาให้ดูเล่นๆกันสนุกสนาน ว่าเราเอาไปทำอุปกรณ์ใช้งานของเราเองได้นะครับ นี้ถ้าเราทำแล้วใส่กล่องให้เรียบร้อยนะครับ ก็แพงขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทำแบบให้เห็นแบบนี้ครับ จะได้รู้ว่าเราทำยังไงเป็นยังไงนะครับ